สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ธกส.แจ้งข่าวดีชาวนาครับ เงินโครงการประกันรายได้ข้าว2ชนิดขึ้นไป จ่ายทัน ก่อนวันขึ้นปีใหม่ครับ จ่ายให้ทัน นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก เว็บไซต์ข่าวชื่อดังครับ เว็บไซต์ข่าว ฐานเศรษฐกิจนะครับ ที่เขาเป็นเว็บไซต์ข่าวที่ ทำข่าว ข้อมูลข่าวเชื่อถือได้ และเขามีแหล่งข่าวอยู่ทั่วไป นะครับ แหล่งข่าวธนาคารธกส.ได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า นะครับ ขณะนี้ธนาคารธกส.กำลังเร่งดำเนินการ ตรวจสอบข้อมูล นะครับและประมวลผลเพื่อจะดำเนินการจ่าย เงินโครงการประกันรายได้หรือว่าเงินส่วนต่างข้าว2ชนิดขึ้นไปให้กับชาวนานะครับ เนื่องจากมีความยากลำบากอยู่ในการดำเนินงานนะครับก็คือ การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวสำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว หลายชนิดครับ2ชนิดขึ้นไปนั้นนะครับ หลักเกณฑ์ในการจ่ายของธนาคารธกส.นั้น จะต้อง รอให้ รอบเกี่ยวข้าวของข้าวแต่ละชนิดนั้น ถึงรอบจ่ายก่อนนะครับยกตัวอย่าง อาจจะมียกตัวอย่างก็แล้วกันยกตัวอย่างเล่าให้กันฟังง่ายๆแบบนี้ครับว่าสมมตินายกก็แล้วกันนายกปลูกข้าวเหนียวก็ปลูกข้าวหอมมะลิก็ปลูก นะครับข้าวเจ้าก็ปลูก3ข้าวสมมติมีนาอยู่3แปลงปลูก3ข้าว ข้าวเหนียวแจ้งวันเก็บเกี่ยวอีกวันหนึ่ง นะครับข้าวเจ้าแจ้งวันเก็บเกี่ยวอีกวันหนึ่งข้าวหอมแจ้งมะลิแจ้งวันเก็บเกี่ยวอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งสมมติข้าวแต่ละชนิดของเขาที่เขาแจ้งวันเก็บเกี่ยวเอาไว้ในการลงทะเบียนปลูกนะครับ มันอยู่คนละงวดกันอยู่3งวดเลยสมมติ ข้าวเหนียวอยู่งวดหนึ่ง อยู่วันจ่าย อยู่วันเกี่ยวข้าวรอบจ่ายประกันรายได้รอบหนึ่งข้าวเจ้ามาสักรอบ3อย่างนี้ หอมมะลิอยู่สักรอบ7เลยครับอย่างนี้สมมตินะครับ ธกส.เขาจะจ่ายเงินได้ก็ต่อเมื่อเกษตรกรชาวนารายนี้นี่ ถึงรอบวันเกี่ยว รอบสุดท้ายก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะมาประมวลผลข้าวแต่ละชนิดว่าอยู่รอบประกันรายได้รอบไหนก็จ่ายตามนั้นให้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงให้ราคาส่วนต่าง ตามรอบนะครับ ตามรอบแต่ละชนิดของข้าวเสร็จแล้ว ก็ต้องมาคำนวณดูว่าจ่ายข้าวแต่ละชนิดได้เท่าไหร่เกินเพดานของข้าวแต่ละชนิดไหมครับ คือการจ่ายประกันรายได้ข้าวหลายชนิดนี่ จ่ายทุกข้าวนะครับแต่ว่าต้องดูว่าในแต่ละข้าวนั้นจะต้องไม่เกิน คำว่าไม่เกินหมายถึงไม่เกินจำนวนตันที่ โครงการประกันรายได้ ระบุเอาไว้เช่น ข้าวถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข้าวหอมมะลิครัวเรือนละไม่เกิน14 ตันต้องไปดูจำนวนตันไปดูจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนว่าคำนวณผลผลิตออกมาเกินไหม ข้าวชนิดนี้เกินไหมข้าวชนิดนี้เกินไหมถ้าหากว่าไม่เกินทุกข้าวก็ได้เงินไปทุกข้าวถ้าหากว่ามีข้าวชนิดไหนเกิน ก็จะต้องให้เฉพาะส่วนสูงสุดไม่เกินนั้นก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น ก็มีเกษตรกรที่ ลงทะเบียนปลูกข้าว2ชนิดขึ้นไป3ชนิดก็มีเนี่ยมีจำนวนมากอยู่เสร็จแล้วก็จะต้องมีการคำนวณจ่ายอย่างละเอียดนะครับ แหล่งข่าวธกส.เปิดเผยกับ เว็บไซต์ข่าวดังฐานเศรษฐกิจว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ ธนาคารธกส.ได้เร่งทำงานทั้งวันทั้งคืนเสร็จแล้วก็จะดำเนินการ พยายาม ทำระบบเสร็จแล้วก็จะ โอนให้ได้ ก่อนวันขึ้นปีใหม่ นั่นหมายความว่าถ้าโอนให้ได้ก่อนวันขึ้นปีใหม่นี่ ก็มีโอกาสได้ในช่วง วันที่28ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม28 ธันวา น่าจะเป็นประมาณ29 30หรือ 31หรือไม่แน่ นะครับอันนี้เราพูดในเชิงวิเคราะห์ข่าวไปด้วย อาจจะเป็นการโอน หลังเที่ยงคืนของ วัน ที่31ก็อาจจะมีคนไปได้ในวันที่1 มกราคมก็ไม่แน่เพราะว่าการทำงาน นี่คือการเปิดเผยออกมาก่อนโดยแหล่งข่าวนะครับกับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ กับเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจโดยแหล่งข่าวในธกส.โดยเขาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการเร่งทำงานและหวังจะโอนก่อนวันขึ้นปีใหม่นั่นหวังครับนั่นคือการเปิดเผยออกมานะครับแต่ความจริงพอเวลาไปทำจริงๆมันยากมันทำไม่ช้าทำไม่ทัน อาจจะไป ได้ในวันที่1คือเลย6 ทุ่มของวันที่31ไป ก็โอนก็อาจจะเป็น เซอร์ไพรส์ขึ้นปีใหม่วันที่1ได้รับไปก็ไม่แน่ หรือเขาอาจจะทำเสร็จทำได้เร็วกว่านั้นก็ราวๆวันที่29 30มีลุ้นนะครับ ทั้งหมดก็เป็นการแจ้งข่าวดี แต่ไม่ได้แจ้งข่าวดีกับชาวนาตรงๆ แจ้งผ่านสื่อเว็บไซต์ข่าวชื่อดัง นะครับฐานเศรษฐกิจก็ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับสำหรับข้อมูลที่นำมาแจ้งพี่น้องที่ชมคลิปทางช่อง โชคดีดอนยูทูบวันนี้นะครับเราจะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป1ลิงก์และก็ ลิงก์ในคอมเมนต์แรก1ลิงก์สำหรับข่าวนี้ที่มีการลงข่าวทางเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจเมื่อวันที่25 ธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวนาครับที่รอมานานข้าว2ชนิดนะครับ ก็อ่านต่ออยากอ่านรายละเอียดที่ละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นไปอ่านที่คอมเมนต์แรกนะครับหรือว่าคำอธิบายใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ถือโอกาสพูดจากันคุยกันมันเป็นวันเสาร์แล้วก็ขอแสดงความยินดี ก็หวังว่าธนาคารธกสจะทำได้ไวทำได้ทัน ขอให้ได้ก่อนวันขึ้นปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขกับการชมคลิปนี้ครับและขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข สิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งใดที่เป็นสิ่งเลวร้าย ก็ให้มาลายหายไปพร้อมๆกันกับปีเก่าที่จะสิ้นไปนี้ สิ่งดีๆนะครับพรในอันประเสริฐสิ่งดีๆอันดีๆนะดีหมดแหละนะไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญสุข การเงินการงานความรักครอบครัวนะครับขออภัย แหม การเงินการงานความรักครอบครัวนะขอให้ ดีๆและมี สมหวังเข้ามาในปีใหม่ปี 2564 ขอให้พี่น้องชาวนาและท่านผู้ชมที่ชมช่องโชคดี ดอนยูทูบทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จประสบความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะครับขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับท่าน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจนให้ถูกหวยทางล่างทางบนเจอแต่คนจริงใจไมตรีชาวนาให้มีข้าวขายชาวไร่ให้พืชผลดีชาวสวนบ่อปลาโรงสีใครโสดปีนี้ให้ได้เข้าหอร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกคน